สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาแล้วครับอ้ายโคเรด Channel นะครับ มื้อนี้อ้ายโคเรดสิพามากิน ปลาสวายลวกจิ้มครับ ครับเนื้อปลาสวายครับ น้องทางกาฬสินธุ์ฝากมาให้ครับ น้องฮักครับ ปลาสวายใหญ่ครับ สิมาลวกจิ้มกับน้ำจิ้มส้มครับ โอ้ยเฮีย <laughs> แข้งหลายโพดเนี่ย น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มส้มครับ แต่กินก็ผักครับ ผัก ผักนี่แหละผักชีลาวผัก กาด ผัก ผักแตง ใบมะระจีนครับ กับลวกจิ้มครับ น้ำเดือดแล้วครับนี่น้ำเดือดแล้ว โอ้ยเดือด บกบกดวงดวง ครับ จังได้กะ ฝากนะครับเด้อช่องอ้ายโคเรด Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับ ก่อนจะไปน้ำมาล้างครับ ขาเสื้อครับหนึ่งโดส ขาโควิด
รวมวิตามินและแร่ธาตุ 17 ชนิด ผมใส่ใจตัวเองและทุ่มเทฝึกฝน
ครับหนึ่งโดส
ทำในสิ่งที่รัก
มาครับมา
ได้ทำในสิ่งที่รักหรือยัง
ใส่เลยครับ
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยแอนดิงโปรไฟล์
ครับเนื้อปลาสวายไงครับ5 โลครับตัวนี้ ครับผม
รังนกดอกบัวนี่คือรังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน นี่แหละทำไมรังนกดอกบัวคู่จึงเป็นรังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
หวานครับเนื้อมัน
Vicks First Defense เขาจับระงับและขัดขวางเชื้อไวรัสหวัดจัดการอาการหวัดก่อนหวัดจะจัดการคุณ Vicks First Defense ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนโลโก้ใหญ่ของอร่อยไม่เปลี่ยนจริงใจ
<laughs>
เนสเล่เพียวไลฟ์ สะอาดด้วย Intelligent Micro Filter กรองละเอียด 0.2 ไมครอนเนสเล่เพียวไลฟ์สะอาดสดชื่นจนคุณรู้สึกได้ดื่มเลย
ข้นนุ่มนะ ใจไม่ไหวต้องจุก
ครับ เนื้อปลาครับ ปลาสวายใหญ่ครับ ขอบคุณน้องสาวนะครับทางกาฬสินธุ์นะครับบัตรจับปลานะครับ ฝากมาให้กิน กินในเบื้องแน่ว่าซั่น
ที่แรกให้ลุ้นให้ความขอบคุณจากที่หนึ่งความอร่อยยิ่งซื้อยิ่งแชร์ยิ่งซื้อ ยิ่งลุ้นแค่ส่งรหัสมาที่ไลน์แอปพลิเคชันไทยแลนด์สะสมคะแนนได้ถึง 30 สิงหาคมนี้ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 7 ล้านบาทรีบซื้อส่งเลย แบบนี้ ไม่ต้องขัน ขึ้นในกับฝรั่งสั่งขาวซุปเปอร์ใหม่สะอาดขึ้นช่วยได้ร้อยละ 99.99% ขาวขึ้นหอมมั่นใจขึ้น ขาวซุปเปอร์ที่เพราะถูกว่าเข้ม เบอร์ดี้โรบัสต้าลุย เข้มชีวิตต้องเข้มเอาสู่ต่อเติมเป็นความคุณ เบอร์ดี้เข้มจัดสะใจ ห้าดาวไม่ทิ้งกันช่วยคุณเรียก อร่อยสุดคุ้มพิเศษชุดไก่ย่างห้าดาวซุปเปอร์ฟรีครบเพียงชุดละ150 บาท ตั้งแต่1ถึง30 เมษายนนี้ที่ห้าดาว
ติ้วครับ
เลขาธิการสปสช.ระบุค่ะว่าสงกรานต์ 13-17 เมษายนนี้ผู้ที่ถือบัตรทองหรือเจ็บป่วยสามารถรักษาตัวได้ทุกที่โดยแบ่งเป็น2กรณี
มะระจีน ปลูกจังได๋ก็บ่ใหญ่ กรอแค่ให้เก่า
กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตสามารถเข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลตามสิทธิเจ็บส่วนเจ็บป่วยทั่วไปสามารถรับบริการณหน่วยปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ในพื้นที่นั้นๆเพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในข่าวค่ำช่องวันค่ะ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ครีมโนบุ Natural Face Foam หน้าสะอาดใสในแบบที่คุณเป็น
เกมไหนเกมก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้ดังอารมณ์
ครั้งแรกซากุระเกิดใหม่สุดผิวโกลการ์นิเย่ซากุระโกลบูสเตอร์เซรั่มเพิ่มไฮยาลูรอน 30 เท่า ยืดผิวดู glow เกิดได้ใน 3 วัน การ์นิเย่ซากุระโกลว์บูสเตอร์เซรั่มการ์นิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดยอะไรดีผมก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดี
เอาลงหลวเลยครับทีเดียวเลย บ่ทันใจ
ไวรัสสะอาดขึ้นขาวขึ้นหอมดีครบคุ้มเวอร์ หัวเวเจอร์96เรื่องใหม่ที่แปลก
บ่น้อยเลยครับนี่
โอวัลตินมีวิตามิน
ตัวละ5 โลครับ อันนี้เครื่องเดียวนะครับนี่
ได้ทุกเวลาโอวัลติน
ครับ ลวกแล้วครับ พร้อมกินครับมื้อนี้ บ่ทันใจครับลวกเท่าไหร่นั้นบ่ทันใจ นะครับ
ไม่ ผมเอาครับหมดตอนนี้ผมเอาไปเชียงรุ่งเอาไปช่วยนะครับ เชื่อที่ใส่นึง เอาพ่อเลยครับ ไปลูก
คุยเลยดิเข้าเองว่ามันคนอื่นคนคุยกันได้ยังไง คุยขาเลยดีกว่าเนาะ อีกจักหน่อยอ่ะเจ้าก็สิแต่งงานกับพี่สาวเด้เข้ากับทำสัญญากันเลยค่ะ
ช่วงเวลาผมไป
เคยบ่ได้ทวงเวลาเลย ท่านเจ้าอะยอมปล่อยข่อยไปอีหลีข่อยสิบ่บอกผู้ใดเลยโอเคเนาะ
ผมจะไว้ใจได้ยังไง ว่าถ้าผมปล่อยคุณไป คุณจะไม่เอาความลับของผมไปบอกคนอื่น
เฮ้ย ข่อยสัญญาเลยว่าสิบอกผู้ใดเด็ดขาดว่าเฮาอะเคยพ้อกันนี่
ผมไม่เชื่อ บอกผมมา ว่าต้องการอะไรกันแน่ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอย่างนี้ บอกมา ว่าปลอมตัวเข้ามาที่เมียใหม่ บอกมา
หวานครับเนื้อปลา น่ากินครับ
สกุตโทนี่สกุตโทนี่ลุ้นแลกแจกฟรี มีทั้งสมาร์ทโฟนและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายร่วมลุ้นรางวัลวันนี้ถึง
แก้
28 มิถุนายนนี้แค่นี้สะสมแต้มไว้แลกของรางวัลอีกเพียบวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ ของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ไฮลักซ์รีโว GR Sport ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 เมษายนนี้ ไอศครีมครีโมไพลอตเพียวช็อกโกแลตงาเข้มข้นที่ส่วนผสมของช็อกโกแลตนำเข้าจากสวิสอร่อยสุดฟินให้สุดฟิน นี่ บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตมากินด้วยกันนะคะไอศครีมครีโมฟินให้สุดฟิน เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เนสกาแฟเบรนด์แอนด์ยูหอมกลิ่นกาแฟแท้ๆรสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใครมีซองนี้
เนสกาแฟเบรนด์แอนด์ยู
เขาว่าซักผ้ากลางคืนจะเหม็นอับ เขาเรียกใครอ่ะไม่ใช่ยาแน่ เขาเชื่อเดิมๆยาเลือกไฟใหม่ Midnight Wash ที่มี FX Tech ช่วยขจัดคราบสลายกลิ่นอับชื้นให้ผ้าหอมยาวนาน 4 สัปดาห์ ครั้งแรก วัดอุณหภูมิได้2องศาไม่พรีเมียม Extra Dry มีความเร็วระบายเหงื่อยกอุณหภูมิได้2องศาไม่อับชื้นไม่พักผิวก็สบาย
นี่คือความเร็วจากงานนิโกค่ะดีไซน์เขาสวยหรูดูดีแบบนี้ สีทองดูสง่าดูดีคุณภาพดีใช้งานง่ายด้วยปุ่มใหญ่มีหน้าจอ LED เห็นชัดเจนค่ะ
ส่วนเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงใหญ่นะครับมาพร้อมกับซับวูเฟอร์คู่เลยนะและที่สำคัญก็คือชาร์จหนึ่งครั้งนะครับต่อได้ถึง8ชั่วโมงแบบ
รวมไว้ในนี้ 2,100 เพลงคุณภาพค่ะราคาพิเศษ 1,190 บาทเท่านั้นย้ำอีกทีว่าเซ็ตนี้แถมคุ้มและมีค่าจัดส่งนะคะ
ถ้าเป็นของใหม่นะคะจะมีทั้งเพลงยุคเก่ายุคใหม่นะคะอยู่ในนี้ทั้งหมดถ้าเก่าก็คือเพลงดอกหญ้าในป่าปูนโทรหาในเด้อกินข้าวหรือยังดีเศร้าก็สวยเปลี่ยนเป็น
บรรยากาศมุมเก่าครับ
ใส่งาน
ยามค่ำยามแลง
พกพาง่ายพกพาสะดวกมากค่ะคร่าวๆเด้อค่ะมีเพลงหมอลำ
ช่วงเว็นยากครับช่วงนี้
เพลงของไผ่ก็จะมีเช่นนะครับคนภาคอีสานนะครับโรงเรียนมีหัวใจนะครับ
บ่มีเวลาเฮ็ดช่วงเว็นเลย
นะครับอบสองลูกอีสานแล้วก็อีกหลายๆงานเพลงนะครับขอฝากนะครับกล่องเพลงนี้เป็นเพลงของแบบนี้นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแฟนทุกคนด้วยกันนะครับ
กว่า 25 ปีของค่ายแกรมมี่โกลด์ค่ะและเพลงดังเป็นหมื่นๆเพลงวันนี้เราคัดสรรมาให้ในกล่องนี้แล้วค่ะในราคาสุดพิเศษเลย
1,190 บาทเท่านั้นนะครับย้ำอีกรอบนะครับ 1,190 บาทเท่านั้นและที่สำคัญเราส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ
กดเลยแล้วโทรสั่งได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด วันไหนที่รู้สึกเหนื่อยล้าเติมความแซ่บด้วยแซ่บไหม สร้างความสุขความแซ่บด้วยส้มตำเติมพลังใจให้ลูกสู้ต่อเพราะชีวิตมันต้องแซ่บเติมความแซ่บด้วยแซ่บไหม สงกรานต์นี้ลดรับร้อนที่บิ๊กซีถึง 13 เมษายนนี้หมูบดกิโลละ198
จั่งใดก็ฝากช่องนะครับเด้อ อ้ายโคเรด Channel นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ
ถึง 14 เมษายน
สำหรับที่นี่ก็
ที่บิ๊กซี
ยาฆ่าเนื้อขาว
แค่นี้แหละครับ
แก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้อง
กินได้ส่ำนี้แหละครับ
เนื้อขาวตรากระต่ายบิน
เหลืออยู่บ่เบิด
เฮโมวิโกมีวิตามินและเกลือ
ครับผมไปแล้วครับ
ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิโกวันละหนึ่งเม็ด